เพื่อนๆที่ใช้งานแอปพลิเคชัน Line เนี่ยเชื่อว่าทุกคนชื่นชอบในการส่งสติกเกอร์อยู่แล้วนะครับซึ่งนายตึ๋งหนืดเชื่อว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆหลายๆท่านหมดค่าสติกเกอร์เป็นหลักร้อยเลยนั่นเองนะครับแต่หลังจากนี้เราไม่ต้องไปเสียเงินแต่ละเดือนเยอะขนาดนั้นแล้วนะครับเพราะว่าทางแอปพลิเคชัน Line เนี่ยมีระบบสติกเกอร์พรีเมียมมันจะทำให้เราสามารถใช้สติกเกอร์ได้ทุกชุดในแอปพลิเคชัน Line เลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นรายเดือนนะครับเพียงแค่เดือนละ 69 บาทนั่นเองใช้ได้ทั้งสติกเกอร์เก่าสติกเกอร์ใหม่สติกเกอร์แบบไหนที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดใช้ได้หมดเลยนะครับและในคลิปนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการสมัครใช้งานแพ็กเกจสติกเกอร์พรีเมียมนั่นเองนะครับและในท้ายคลิปนะครับนายตึ๋งหนืดจะทิ้งท้ายไว้ด้วยวิธียกเลิกการใช้สติกเกอร์พรีเมียมแบบนี้ด้วยนะครับเอาละครับไปดูวิธีการกันเลย เอาละครับเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครใช้สติกเกอร์พรีเมียมนะครับอันดับแรกให้เราเข้าไปที่ app Line ของเราเลยครับ หลังจากเข้ามาในแอปพลิเคชัน Line ของเราแล้วนะครับจากนั้นให้เราสังเกตเมนูด้านล่างนะครับแล้วให้เราไปที่เมนู Wallet นั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยครับ หลังจากเข้ามาในเมนู Wallet แล้วนะครับจากนั้นให้เราไปต่อที่ปุ่มร้านสติกเกอร์ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับถ้าเราต้องการสมัครสติกเกอร์พรีเมียมนะครับให้เพื่อนๆไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับเราจะเห็นหัวข้อแรกเลยครับแพ็กเกจที่ใช้นั่นเองนะครับให้เรากดเข้าไปเลย พอเราเข้ามาในเมนูแพ็กเกจที่ใช้แล้วนะครับจากนั้นไปต่อที่เมนูใช้สติกเกอร์ไม่อั้นฟรีนั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับในนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของสติกเกอร์พรีเมียมนั่นเองนะครับโดยในตอนนี้เนี่ยจะมีด้วยกัน2แพ็กเกจครับก็คือแพ็กเกจ69 บาทต่อเดือนกับแพ็กเกจ139 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยนายตึ๋งหนืดแนะนำให้เพื่อนๆใช้แบบ69 บาทต่อเดือนดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ใช้ได้เยอะหลายสติกเกอร์เป็น9ล้านชุดยังไงก็ใช้ไม่หวั่นไม่ไหวอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญตอนนี้มีให้เราทดลองใช้ฟรี1เดือนนะครับและถ้าใครทดลองใช้ฟรี1เดือนแล้วไม่ชอบนะครับก็สามารถยกเลิกได้นะครับเดี๋ยววิธียกเลิกเนี่ยนายตึ๋งหนืดจะทำให้ดูท้ายคลิปนะเอาละครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาอ่านรายละเอียดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะพบหัวข้อพรีเมียมแบบเบสิกนั่นเองนะครับก็คือ69 บาทต่อเดือนถ้าเป็นรายปีก็เป็น699 บาทต่อปีนั่นเองนะครับและในตอนนี้ใช้งานครั้งแรกนะครับทดลองใช้ฟรี1เดือนนั่นเองนะครับเราก็กดที่ปุ่มสมัครแพ็กเกจรายเดือนกันเลยครับ พอกดแล้วนะครับจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากดที่ปุ่มยอมรับและดำเนินการต่อนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นช่องทางการชำระเงินนั่นเองนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกช่องทางชำระเงินที่สะดวกได้เลยนะครับ ซึ่งอย่างในที่นี้ผมจะชำระผ่าน True Money Wallet นะครับ เราก็เลือกเข้าไปเลย พอเลือกที่ True Money Wallet นะครับ มันก็จะเด้งมาที่แอป True Money Wallet ของเรานะครับ ให้เราทำการยืนยันเพื่อชำระเงินนั่นเองนะครับ อนุญาตการเข้าถึงการชำระเงินนั่นเองนะครับ พอเชื่อมต่อสำเร็จแล้วแบบนี้ให้เรากดดูบัญชีของฉันใน Google นะครับพอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ที่หน้าสถานะการชำระเงินแบบนี้นะครับ โดยทางระบบจะบอกเราว่าทดลองใช้ฟรี 30 วันหรือว่า 1 เดือนนั่นเองนะครับ และจะเริ่มเก็บเงินในวันที่ 29 ตุลาคมนั่นเองนะครับ เป็นจำนวนเงิน 69 บาทต่อเดือนนั่นเอง ซึ่งถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยเราสามารถยกเลิกก่อนได้นะครับ ไม่ต้องเสียเงินนั่นเอง เมื่อเราแน่ใจจะสมัครแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มสมัครรับข้อมูลที่อยู่ด้านล่างนะครับ พอกดที่ปุ่มสมัครรับข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาทางระบบจะให้เราใส่รหัสผ่าน Gmail ของเราเพื่อยืนยันการชำระเงินนั่นเองนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปได้เลย พอใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มยืนยันนะครับ และเพียงเท่านี้เราก็ชำระค่าสติกเกอร์พรีเมียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เราย้อนกลับออกมาที่แอปพลิเคชัน Line นั่นเองนะครับพอกลับเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Line นะครับ ให้เราอยู่ที่หัวข้อ Wallet แบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ร้านสติกเกอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆครับว่าสติกเกอร์ชุดไหนที่มีสัญลักษณ์ตัว P ขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ย คือเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดใช้งานได้แบบฟรีๆแบบพรีเมียมเลยนั่นเองนะครับ หรือว่าง่ายกว่านั้นนะครับ ให้เราสังเกตที่หัวข้อด้านบนตรงนี้ครับ มันจะมีหัวข้อพรีเมียมนั่นเองนะครับ เราก็เลือกเข้าไปที่หัวข้อพรีเมียมได้เลย พอเราเข้ามาในหัวข้อพรีเมียมแล้วนะครับ สติกเกอร์ในนี้ทั้งหมดเราดาวน์โหลดใช้ฟรีได้ตลอดเวลาเลยครับ กี่ชุดก็ได้กี่ร้อยชุดก็ได้นะครับ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโหลดให้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ กดเข้าไปเลย พอเราเข้ามาในชุดสติกเกอร์ที่เราต้องการดาวน์โหลดนะครับ ปกติเนี่ยถ้าซื้อสติกเกอร์ชุดนี้เดี่ยวๆเนี่ยจะต้องเสียเงิน 35 บาทเลยนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ต้องครับ เราเสียแค่ 69 บาท เราจะดาวน์โหลดกี่ชุดสติกเกอร์ก็ได้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดแบบนี้ได้เลย จากนั้นก็รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็เป็นสติกเกอร์ที่ผมดาวน์โหลดแบบพรีเมียมมาใช้งานนั่นเองนะครับ พอมาถึงเนี่ยก็ใช้งานได้แบบง่ายๆเลยนะครับ หรือว่าง่ายกว่านั้นนะครับ เพื่อนๆเคยไหมครับ เวลาที่เราพิมพ์ข้อความนะครับ อย่างเช่นคำว่าสวัสดี พอเราพิมพ์คำว่าสวัสดีเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีสติกเกอร์แนะนำขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ตัวไหนที่เป็นสติกเกอร์แล้วขึ้นสัญลักษณ์ตัว P เนี่ยแปลว่าเราสามารถกดใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ดูเลยนะครับ เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เห็นไหมครับ ส่งได้เลยเพื่อนๆ ง่ายๆแบบนี้เลย คือมันสะดวกมากๆที่เราสามารถเลือกสติกเกอร์แนะนำตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อหรือว่าสะสมทีละชุดนั่นเองนะครับ และสุดท้ายถ้าเพื่อนๆต้องการยกเลิกการสมัครสติกเกอร์พรีเมียมแบบนี้ก็สามารถยกเลิกได้ครับ โดยให้เราเข้ามาในแอปพลิเคชัน Line นะครับ แล้วให้เราไปที่หัวข้อ Wallet เหมือนเดิมเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ร้านสติกเกอร์นะครับ พอเข้ามาในร้านสติกเกอร์ของเราแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปที่หัวข้อแพ็กเกจที่ใช้นะครับ พอเข้ามาในหัวข้อแพ็กเกจที่ใช้แล้วนะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าการใช้บริการนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นที่หัวข้อแรกเลยนะครับ ก็คือสถานะแพ็กเกจของเรานะครับ และถ้าเราต้องการยกเลิกนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มยกเลิกตรงนี้ได้เลยครับ กดเข้าไปเลย พอกดที่ปุ่มยกเลิกนะครับ มันก็จะมาที่หน้าจัดการการสมัครใช้บริการนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มยกเลิกการสมัครรับข้อมูลนะครับ แล้วมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถามถึงเหตุผลในการยกเลิกนะครับ เราจะใส่เหตุผลอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นเหตุผลด้านราคาแล้วกันนะครับ หลังจากใส่เหตุผลเสร็จแล้วให้กดที่ปุ่มดำเนินการต่อที่อยู่ด้านล่างนะครับพอกดที่ปุ่มดำเนินการต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยืนยันอีกครั้งหนึ่งที่ปุ่มยกเลิกการสมัครรับข้อมูลนะครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางบริการของสติ๊กเกอร์พรีเมียมเนี่ยก็จะไม่หักเงินเราในยอดเดือนถัดไปนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการยกเลิกสมัครบริการแบบถาวรเลยนั่นเองนะครับ อนาคตถ้าเราอยากใช้ใหม่ก็ค่อยกลับมาสมัครใหม่ได้เหมือนกันนะครับและนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการสมัครใช้สติ๊กเกอร์พรีเมียมนั่นเองนะครับนายตึ๋งหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึ๋งหนืดนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับนายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ